สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่น้อยกะจะมาขอบคุณพี่ปานะคะ มาจากเยอรมันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณยาจากพี่สาวนะคะ พี่ปานะคะ อุตส่าห์ฟ้าวส่งยามาให้เป็นรอบสองเนาะค่ะ นี่คือยาที่แม่น้อยกินเนาะค่ะ มีทั้งยาหยอดยาพ่นจมูกนะคะ ขอบคุณพี่ปามากแล้วก็เขามีอย่างอะพี่ปาเขียนมาบอกว่ามันเป็นตัวที่ว่า ถ้ามันคันตาแฮงตาบวมแฮงต้องเอานี่แช่ในตู้เย็นนะคะแล้วเอามาปิดตานะคะ เหมือนเจลนะคะ แล้วก็เป็นยาหยอดยาพ่นเนาะค่ะ แล้วก็มียาอยู่ประมาณ 200 กว่าเม็ดนะคะ น่าจะแบ่งกันกับน้องบีนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งกันน้องบีนะคะ ขอบคุณพี่ปานะคะ จะแบ่งให้แม่น้องอลิสนำนะคะ พี่ปาบอกว่ายานี้ให้กิน เขาเอิ้นหยังอะ ให้กินนะทุกมื้อนะคะ กินทุกวันวันละ 1 เม็ด เพราะมันจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้พร้อมเนาะค่ะ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับโรคภูมิแพ้ของแม่น้อยที่แพ้อากาศนะคะ แพ้บ่แม่นแพ้อากาศนะแพ้เกสรดอกไม้นะคะ กับแฟนคลับหลายคนก็บอกว่าดูที่ไหนดูทีไรก็เจอแต่แม่น้อยป่วยตลอดแม่น้อยบอกก่อนนะคะแม่น้อยเป็นคนที่ขี้โรคนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดรอบสองมาแล้วนี่ผ่าตัดมดลูกออกมารอบสุดท้ายนี่ก็คือมันบ่มีตัวผลิตฮอร์โมนนะคะ ดังนั้นร่างกายก็เหมือนประมาณว่ามันปรับสภาพเจ้าของบ่ค่อยได้ก็จะป่วยบ่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านในจดหมายของพี่ปาเขียนมาให้บ้างเป็นบางส่วนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่ปาเพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งยามาให้ช้านะคะ เพราะว่าเพิ่นติดกลับไปแล้วมันติดวันหยุดแล้วเพิ่นก็ไปเที่ยวกันอยู่ เพิ่นก็บอกว่าให้กินยาวันละให้กินยาเนี่ยมื้อละเม็ดนะคะ ไปกินไปเรื่อยๆมันจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเอง มันเป็นยาที่ว่าเป็นยาที่บ่ให้เฮาแพ้แล้วก็เป็นการเหมือนยารักษาไว้ในตัวนะคะ เป็นยาสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งขอบคุณพี่ปามากๆนะคะ และพี่ปาก็บอกว่าหม้อหุงข้าวนะให้แม่น้อยเอามาใช้บ่ต้องไปนั่งเฝ้าหม้อแดงน้อยนั่น เวลาสุกบ่สุกมันลำบาก ก็เดี๋ยวจะเอามาใช้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใช้ให้พี่ปาเลย แล้วก็จะเก็บหม้อแดงลงเตานะคะ ลงใส่กล่องไว้นะคะ ก็สัญญาว่าจะใช้วันนี้เลยเป็นวันแรกนะคะ แล้วก็สำหรับเพิ่นก็ห่วงใยอยากให้แม่น้อยได้กินข้าวสุกๆอันร้อนๆแล้วบ่ต้องไปนั่งเฝ้าหม้อหุงข้าวล่ะ จริงๆหม้อหุงข้าวแม่น้อยก็มีอยู่แต่มันเป็นใบใหญ่ที่นี่ก็หุงมันกินอยู่ผู้เดียวมันก็ใบใหญ่มันก็เกะกะแม่น้อยเลยเอาหม้อแดงนั้นมาหุงนะคะ แต่บ่เป็นหยังเดี๋ยวจะใส่หม้อหุงข้าวของพี่ปาเลยทันทีเนาะพี่ปาเพิ่นบอกว่ามันใช้ดี <laughs> แต่เพื่อนบอกว่ามันใช้ดีมาก พอใช้ไปสักพักมันพังแล้วต้องส่งไปอันนั้นเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะลองใส่เบิ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าขอหาอาการดีขึ้นขอให้หายป่วยนะ พี่อวยพรให้ก็ขอบคุณพี่ปาเหมือนกัน ก็ขอให้พี่ปาอาการจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็ให้เนื้อร้ายนั้นมันหายไปแล้วก็บ่ต้องให้อาการแทรกซ้อนเหมือนกันเนาะค่ะต่างคนต่างอวยพรซึ่งกันและกันแล้วก็เว้าถึงแว่นตานะคะ และพี่ปาก็ยังให้กำลังใจมาว่าสุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้เสมอ ไม่ต้องเครียดกับพวกโลกสวยมากไป อย่าให้อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์เดี๋ยวอารมณ์ศิลปินของเราเสียแล้วจะทำคลิปไม่สนุกนะจ๊ะแมนอยู่ บางทีหงุดหงิดมันก็เป็นธรรมดาละค่ะ ก็ขอบคุณพี่ปา ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกคนเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจกันมา แล้วก็สุดท้ายนี้พี่ปาบอกว่า ถ้าหากแม่น้อยได้ไปเมืองไทยนะคะ บ้านของพี่ปาเปิดต้อนรับนะคะ เปิดต้อนรับแล้วก็ให้แม่น้อยได้พักผ่อน ให้แม่น้อยได้พักผ่อนนะคะ ที่กรุงเทพฯ แล้วก็ยินดีต้อนรับเหล่า FC ทั้งหลายเหมือนกันนะคะ นี่คือข้อความบางส่วนที่พี่ปาเขียนมานะคะ อย่าลืมนะ เมืองไทยบ้านพี่ปายินดีต้อนรับน้อยและเหล่า FC ทั้งหลายนะคะ คือเพิ่นเปิดบ้านให้ แล้วก็สำหรับใครที่ไปพบเจอแม่ใหญ่น้อยสังสรรค์เฮฮาได้ที่บ้านเพิ่นได้ตลอดเวลานะคะ ก็ขอบคุณพี่ปา ถ้าหากได้ไปเมืองไทยรอบหน้าก็เดี๋ยวจะแวะไปหาพี่ปา แล้วก็จะไปหาพี่สาวอีกคนคือพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยเป็นพี่สาวของพี่ปานะคะ ที่อยู่บางขวาง เอ้ย เดี๋ยวอยู่บางขวาง <laughs> อยู่ห้วยขวาง โอ้ย ขอโทษ อยู่ห้วยขวางนะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวใจดีนะคะ เห็นว่าอาการแม่น้อยเริ่มแย่ขึ้นมาอีก แต่อันนี้บอกเลยค่ะว่ายาตัวนี้มันดีอีหลีค่ะ เอาอยู่นะคะ พอหมดยาตัวนี้แม่น้อยก็กินยาของประเทศสวีเดนอยู่ ก็มันบ่ซอย คือมันเอาบ่อยู่ค่ะ ตัวนี้มันสิเอาอยู่ นี่ทั้งสีขี้หูขี้ตา ทั้งตาเปียกตาแฉะ แต่ว่าดีขึ้นแน่ตรงที่ว่ามันมียาพ่นกับยาหยอดตาของพี่ปาที่ให้มารอบที่แล้วมันยังบ่หมด แต่มันหมดยากินนะคะ ยากินมันจะช่วยได้เยอะ คือยากินนี่มันกินลงไปแล้วมันจะหายไวหั้นนะ มันคือมันจะเอาอยู่นะ มันคุมอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็แม่นความพี่ปาว่าอยู่ แพ้รอบสองนี่ หลังจากที่เบิดยาของพี่ปาแล้วนี่ มาแพ้รอบนี้ก็บ่หนัก บ่หนักปานใด บ่ถึงกับตาปานใด แต่ตากระตุกอยู่ แต่ว่ามันก็ยังพออยู่ได้นะคะ จมูกก็บ่ได้ลอก คือถ้าปกติแล้วสิสีจนจมูกแบบลอกขึ้นมาเลยทันทีนะคะ ส่วนหม้อหุงข้าวเดี๋ยวแม่น้อยเพิ่งตื่นนะคะ พอดีไปรษณีย์มากดกริ่ง แม่น้อยก็เลยต้องรีบเปิดประตูเอาพัสดุ เดี๋ยวตอนนี้จะหุงข้าวกับหม้อพี่ปานะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยหม้อสำหรับคนที่ยังไม่ได้เห็นนะคะ ขอบคุณพี่ปามากๆ ขอบคุณพี่ปา แล้วก็ขอบคุณแฟนพี่ปา แล้วก็ขอบคุณพี่ต้อยนะคะ พี่สาวของพี่ปานำอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ให้ความฮักความเมตตาแม่น้อยมาตลอดนะคะ ขอบคุณจริงๆ จ้า ด้วยรักจากใจนะคะพี่ปา ขอให้หายเร็วๆ เหมือนกันนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ